สลามค่ะเด็กๆ คลิปต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสำหรับกิจกรรมนี้ไม่ใช่เพียงจะสนุกอย่างเดียวนะคะ ยังช่วยให้ร่างกายของเด็กๆนั้นแข็งแรงอีกด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ